ครับสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหลังนี้นะครับที่ผมสร้างให้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยใช้งบเท่าไหร่นะครับ บ้านหลังนี้กว้าง 8 เมตร ลึก 18 เมตร 50 นะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณ 148 ตารางเมตรประมาณนี้นะครับผมเป็นบ้านเสาหล่อคานหล่อในที่นะครับรูปแบบงานบ้านๆเป็นบ้านทรงโมเดิร์นทรงแหงนนะครับผมแต่ว่าตัววัสดุที่เราใช้นะครับเกรดค่อนข้างจะดีคือ ทางเจ้าของงานเป็นคนเลือกนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะครับ ก็เสนอกันตาม BOQ นะผมหลังนี้ใช้งบไปทั้งหมด2ล้านกับ50,000 บาทนะครับ บางท่านก็อาจจะบอกว่าแพงนะครับ ผมก็คืออย่างนี้นะครับผมเรื่องราคางานสร้างบ้านนี่ผมกับเจ้าของบ้านก็เสนอกันด้วย BOQ นะครับก็จะพอเข้าใจกันอยู่เลยตกลงกันสร้างนะครับ คือหลังนี้วัสดุค่อนข้างจะใช้เกรดค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ อย่างเช่นพวกแผ่นหลังคานะแผ่นหลังคาเป็นของ BlueScope นะครับเมทัลชีท BlueScope ติด PU โฟม 2 นิ้วนะครับผมนะครับโครงเหล็กก็ค่อนข้างจะแน่นหนาคือเราดูเป็นทรงโมเดิร์นทรงแหงนทั่วๆไปแต่ว่าวัสดุค่อนข้างจะเกรดดีนะครับงานเสาหล่อคานหล่อในที่นะครับวัสดุตกแต่งเป็นงานจาก Home Pro ทั้งหมดนะครับพวกกระเบื้องพวกสุขภัณฑ์อะไรพวกนี้นะก็ราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับผมคือเรื่องราคาเนี่ยอยู่ที่ความพอใจของเจ้าของบ้านกับช่างนะครับมันนั้นแล้วแต่เราตกลงกันนะครับผมบ้านหลังนี้ปัจจุบันแล้วเสร็จแล้วนะครับตั้งอยู่ที่บ้านนิคมพัฒนานะครับหมู่ 8ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็เป็นของ Pipat ช่างสร้างบ้านสร้างนะครับผม